เพราะมัน งัดเต็มๆนะครับ นี่ครับพี่น้อง กัด โคราชา s สาม สีเขียวนะครับอ้วนตึ๊บเลยนะครับตัวนี้ อ้วนแบบยางคักเลยนะครับ อุดมสมบูรณ์ครับปลาน้ำขึ้นนะครับผม เดี๋ยวผมปลดปลาก่อนครับ สวยงามนะครับอ้วนตับเลยนะครับผม นี่ ตั้งเป็ดไปก่อนโห นี่ครับอ้วนตับเลยนะครับผม ทรงพักหนึ่งนะครับเต็มปากเต็มคำครับผม โคราชา s สาม นะครับผมกบยาง ไปปลดปลาเลยกันต่อครับผม สวัสดีครับสวัสดีนะครับผม สวัสดีพี่น้องนักล่าบรรณาชาแนลกับ นานานักตกปลาทุกท่านเลยนะครับ วันนี้พบกับผมก็เก่านะครับ น้ำมืดนักล่าบรรณาชาแนลนะครับผม มาสิบประคอน้ำขึ้นนะครับ ขี่รถมากระจอดเลยนะครับผม วันนี้ที่ขี่รถไปเรื่อยครับหาเช็คหมายน้ำขึ้นไปเรื่อยนะเพราะท่านจะถ่วมบันไดดอกขึ้นน้ำกำลังขึ้นนะครับ น้ำแกงนะครับ ตอนนี้ก็อยู่อำเภอเชียงขวัญนะครับจังหวัดเลยนะครับผมน้ำแกงกำลังขึ้น ก่อนที่ไปรับเบิงรับชมกันกับขอพี่น้องคนละหนึ่งไลค์นะครับ คอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับพี่น้องตกปลาอยู่แถวใดกันเนี่ย โอ้ยหมายงามนะครับเป็นตะกัดอีดี กบยางที่ใส่ก็ เป็นของ นานัทโคราชานะครับผมกบยางโคราชา s สาม นะครับ ใส่เป็นสีเขียวนะครับมันนี้ ว่าผมมักสีเขียวครับ <laughs> ไม่คืออะไรจังไงมักสีเขียวสีเหลืองสีแดงไปกัน มักสีมันแบบเด่นๆจังหน่อยนะครับ ไป แต่กัดแทบมองนี้นะ อุ้ยตาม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  ตามมาตามมากัดบ่ทันนะครับเพราะว่า กบยางมันขึ้นหงาก่อนเนาะเมื่อกี้นี่ ตามมานะครับนี่ขึ้น ตัวใส่งามครับ ส่งครับส่ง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  อยู่ครับ ดังตบแบบนึงเดี๋ยวไปเอาก่อนนะครับ มันกัดจ่อๆต้องส่งนะครับ อยู่คนนะอยู่คนนะ อยู่อยู่ใส่งามใส่งาม นี่นะครับ นี่ดังตบนะครับ ใส่สวยครับผม เพราะว่ามันตามมาแต่ตอนแรกนะครับก็ได้ย่ำนะครับพี่น้อง บ่จับแขวไว้นะครับเดี๋ยวมือมันจะเป็นห้อยนะครับ ให้เบิ่งน้ำกันนะครับ ใส่ปลา นี่ครับพี่น้อง กัด อ่ากบยางโคราชา s สาม นะครับสีเขียวครับผม ทรงจะหน่อยนะครับทรงแล้วมันก็ลากจืดไปกระวัดสวนเลยนะครับผม ทรงเพราะว่าเอาความชัวร์นะครับ อีกอย่างหนึ่งผมเป็นคนมักทรงความเนาะ <laughs> หน่อยง่ายนี่ทรงเบิดนะครับผม มันรู้สึกว่ามันได้อารมณ์ดีนะครับเวลาปลาลากเบ็ดนะครับผม โอเคครับผมฝากไว้นำนะครับผม กบยางของนานัทโคราชา เฟซบุ๊กเพิ่นกะ นัทโคราชานะครับผม ไปเดี๋ยวผมปลดปลาก่อนนะครับพี่น้อง อยู่ครับ ใส่สวยครับตัวนี้ตังตบเลย อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ นี่ ใส่สวยงามครับผม ส่งอยู่แป๊บแป๊บหนึ่งนะครับ ใส่สวยครับพี่น้อง เต็มปากเต็มคำครับ ว่าส่งอยู่แป๊บหนึ่งนะครับผมมาส่งโดนเนาะ เพราะมัน แมทเต็มๆเลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง กัด โคลาชา s สาม สีเขียวนะครับ อ้วนตึ๊บเลยนะครับตัวนี้ อ้วนแบบยางคักเลยนะครับ อุดมสมบูรณ์ครับปลาน้ำขึ้นนะครับผม เดี๋ยวผมปลดปลาก่อนครับ นี่ขยับน้ำนะครับอยู่ซื่อนี่แหละ ขยับน้ำเมื่อกี้นี่ ตัวคอหน่อยมั้ง ยังขยับน้ำอยู่ไปพัฒนากัดนะครับ กัดแล้วนะครับ อยู่ครับ โอ้ บ่น้อยครับบ่น้อยบ่น้อยบ่น้อย เป็นปลาคอหน่อยนะครับ ใส่สวยๆนะครับพี่น้อง โอ้ลุกซะหน่อยลุกซะหน่อย โอ้ยใส่งามครับใส่งาม อื้อหืออ้วนตับครับ สวยงามนะครับอ้วนตับเลยนะครับผม นี่ ลองไปไปก่อนโห นี่ครับอ้วนตับเลยนะครับผม ทรงพักหนึ่งนะครับเต็มปากเต็มคำครับผม โคลาชา s สาม นะครับผมกบยาง ไปปลดปลาเลยกันต่อครับผม มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาเช็คมองนี้ก็สิไป กลับบ้านแล้วนะครับผม <laughs> มันห้าม ห้ามจับปลาหรือห้ามจับหยังนะครับเบิ่งซอยกันเลยพี่น้อง ห้ามจับนม ว้าวุ่นเลยทีนี้ โอ้ยก็หาแต่แนวเห็ดนกคนก็ได้ เจ้าก็จะเขียนห้ามจับปลานะที บัดผู้ใดบุบัดทีนี้ ไม่ มาแก้ของเพิ่นเนาะ มันก็สิทธิ์เลยแล้วคันว่าห้ามจับนมก็ได้ มันได้มาหาจับนมเนาะ หาสิทธิ์เบ็ด โอ้ยเนาะ หมู่นี้เป็นทางเก่านะครับน้ำท่วม เงียบเลยครับผมทางนี้เลย โอ้ยเสียงใบหลิวเคาะน้ำนะครับพี่น้อง ดังดีครับ หิวข้าวนะครับผม ตอนนี้ก็เที่ยงนะครับผมออกมาตั้งแต่เช้า ฝนตกเนี่ยหยุดเนี่ยแดดเนี่ยนะครับ บรรยากาศนี่พอทุกสถานการณ์นะครับพี่น้อง อีกแม่หนึ่งครับ สวยครับตีเข้าปลาครับออกมา โอเคครับพี่น้องครับ ก่อนที่ไปก็ขอฝากพี่น้องคนละหนึ่งไลค์นะครับผม ต้องขอขอบคุณหลายๆนะครับผม พบกันในคลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวตอนนี้น้ำกำลังขึ้นนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวไม้มีไม้เด็ดๆมาให้เบิ่งนะครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับเบิ่งรับชมนะครับผม ไปแล้วนะครับผมขอสวัสดีครับ